ลง เดี๋ยวนะครับขอหายใจสองสามที นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ท่านจะได้รับชม Origin of Life กำเนิดชีวิต ขอให้ท่านที่มีชีวิตทุกท่านปรบมือดังๆเลยครับ ขณะที่เราอยู่ณเหล่านี้ ท่านเคยคิดหรือไม่ว่า มีมนุษย์ลืมตาขึ้นมาดูโลกวินาทีละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน สมมุติ มีทั้งที่เกิดจากความตั้งใจและไม่ตั้งใจ อาจจะพาไปยิงสองชายหนึ่งเที่ยวสถานเลื่อนรวมกัน เป็นปัญหาระดับประเทศชาติ เป็นสิ่งที่น่าสงสารนะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเร็วๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับเดินไปก่อนนะครับเดินไปก่อนอันนี้ไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยิน ทางนี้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  ทางนี้กล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ เพลงพร้อมครับ
ไม่ไม่เช็ค แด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  แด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  แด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 
ขอโทษนิดนึง
ชึกชึกชึก
อ่ะเชิญลงครับ ปัญหาเหล่านี้ มันมีผลกระทบอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดหน้าท้องที่โป่งพองขึ้น หรือเราเรียกมันว่าการตั้งครรภ์ ใหญ่แค่นั้นเหรอครับ
หาได้เท่านี้
ปัญหาเหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียใจ ทั้งคนในครอบครัวญาติพี่น้องโกติกานั่งลงได้เลยครับนั่งลงได้แล้วเวลาจะหมด บอกบอกครับลุกใจเลยครับ แต่เราก็มีวิธีการแก้ปัญหา เชิญเชิญเชิญแก้ปัญหาครับแก้ปัญหา นั่นคือการใช้ถุงยางอย่างถูกวิธี
แด แดแด
อ่าพร้อมกันครับ
แด แดแด
ได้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 
แดแด
กลุ่ม G สิบเอ็ด ขอขอบคุณทุกท่านนะไว้โอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เลือกใช้ตามขนาดที่ตัวเองมีครับ